สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้วนชาแนลเหมือนเคยพี่น้องคือเก่าจ้ามื้อนี้มาขายไส้กรอกกับสาวแหล่อีกแล้ว ลุ้นกันอีกแล้วว่ามื้อนี้สิหมดบ่พี่น้อง ไส้กรอกวันละ 1,000 ลูกขายแค่ในหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะหมดไหมวันนี้ ลุ้นทุกมื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ อากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเหมือนเดิมจ้า ไส้กรอกวันนี้เท่าไหร่สาวแหล่
วันนี้อากาศดี 1,000 ลูกจุกๆ ไปเลย
โอเค 1,000 ลูกจุกๆ ไปเลย
ขอกำลังใจด้วยนะคะ
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างรอไปก่อน เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้ว คุณยายสายซิ่ง คุณยายสายซิ่งมาอีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> 20 บาทเหมือนเดิม คุณยายสายซิ่ง ขับรถซิ่งขนาด แฮม ไปส่งคุณยายสายซิ่งอีกแล้ว ไป คุณยายสายซิ่ง ไป ซิ่งขนาด มืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ของยังเหลือหลายเลย ไม่รู้ว่าจะหมดไหม อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว ทางพุ่นพุ่น ผู้รับเหมารายใหญ่ ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่คิดยากเลย สิหมดบ่น้อ สาวแหล่เป็นไดเจ้า สิหมดบ่
เอา 40 บาทครับ ผู้รับเหมามาแล้ว
ผู้รับเหมามาแล้วพี่น้อง ลูกค้าก็มาซื้ออยู่นะ ลูกค้าก็มาซื้ออยู่พี่น้อง โอ้ย ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วพี่น้อง นี้พี่ มืดมาอ้อม อ้อมทุกทิศทุกทางเลยจ้าพุ่น มาแล้วผู้รับเหมารายใหญ่ โอ้ย วันนี้คนก็เงียบเด้ เงียบมาก
มื้อนี้ผู้ใดบ่กินถือว่าพลาดมากเลย
ไอ้สาวแหล่บอกว่าวันนี้ใครไม่กินพลาด อันนี้ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ
อร่อยปะครับ
อร่อยปะครับ โชว์นิ้วให้หน่อย ยกนิ้วโป้ง
เต็มใจปะนี่
เต็มใจว่ายิ้มพร้อมเลยนะ
เต็มใจ
อุ้ยอุ้ย
ลูกค้าบอกว่าเต็มใจ ไอ้สาวแหล่เจ้าลืมพริกติเนี่ย เจ้าลืม โอ้ สาวแหล่ย่างไส้กรอก เกือบไหม้แล้ว ฟ้าวมาซื้อเด้อลูกค้า ฝนมานี่สาวแหล่แล่นอย่างเดียว ได้กลับบ้านอย่างเดียวเด้นี่
ขอบคุณครับ
วันนี้ลุ้นกันยาวๆ เลย ลุ้นกันเลยพี่น้อง ระหว่างไส้กรอกสาวแหล่กับฝน อันใดสิมาก่อนฝน วันนี้เยี่ยมมาก ร้านค้าก็ไม่มีคนมาเลย ลมมาแล้วจ้า ลมมาแล้ว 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 ลมมาแล้ว
โอ้ย อย่าผ่ามา
หมดว่าสาวแหล่มื้อนี้เจ้าคิดยากเลยเห็นบ่
คิดยากเลย
สาวแหล่ถึงกับส่ายหัวเลยพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้แบบเป่งๆ ผู้ใดบ่กินมื้อนี้นี่เสียใจค่ะ
นี่การันตีจากสาวแหล่เลยพี่น้อง ใครไม่กินวันนี้ถือว่าพลาดมาก น่าสิพลาดกันหลายอยู่มื้อนี้ คือวันนี้เงียบผิดปกติ เงียบผิดปกติเลยมื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง ย่านได้กลับบ้านก่อนอยู่ เป็นกำลังใจให้สาวแหล่เด้อพี่น้อง โอ้ มืดมาแล้วพี่น้อง กำลังใจให้สาวแหล่